สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันช่วงบ่ายแบบนี้นะคะ ไอพารถสวยๆมาให้ดูนะคะ ตอนนี้ย้ำอีกทีนึงนะคะ เราอยู่ที่โชว์รูม Kitsadagoodcar ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคค่ะ วันนี้อากาศร้อนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่ารถที่หน้าเต็นท์นะคะ ไม่ติดแล้วนะ ลูกค้าที่จะเข้ามาดูรถนะคะ หรือว่าอยากสอบถามเรื่องรถนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ อยากดูรถ ประเภทไหนยี่ห้อไหนรุ่นไหนปีไหนนะคะลองสอบถามกันเข้ามาก่อนได้เพราะว่าเราโชว์รูมเรานะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันนะคะ ตอนนี้น่าจะ 600 ได้แล้วนะ เยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะไอ้ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ
อ่ะ ให้ดูก่อนนะคะวันนี้นะคะเรามีมาทั้งตัวแคป เป็นตัวแคปทั้งคู่นะคะแต่ว่าที่พิเศษก็คือมีติดแครี่บอยกับไม่ติด เดี๋ยววันนี้จะพามาชมใหม่ทั้งคู่ไม่น้อยทั้งคู่นะคะ
เลือกได้เลย
หน้า minor change แล้วนะคะได้เลยในไลฟ์สดเห็นชัดนะคะว่าเนี้ยทั้งคู่เนี่ยเป็นโฉมหน้า change แล้วทุกอย่างเดิมยังไม่เคยมีการแต่งนะคะล่าสุดน้องเต้นนะคะรถ แต่งล้อก็ทางก็แม็กนะคะเดี๋ยวรอชมกันว่าวันนี้คันไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่รถปีอะไรเดี๋ยวพาชมค่ะ
แล้วบอกเลยนะคะ2คันนี้ที่ไอพามาให้ดูนะคะ คือรถที่จัดได้เต็มฟรีดาวเงินเหลือกลับบ้านนะคะ ถูกที่สุดแล้วนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 1.99% เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าดอกเบี้ย นะคะ เราทำให้นะคะอยาก สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาค่ะ หรือว่าทิ้งเบอร์ทิ้งรายละเอียดไว้ได้เลยนะคะ หรือว่ากำลังดูอยู่นะคะ ก็คอมเมนต์กันได้นะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0832222203 ค่ะพาดูคันนี้ก่อนเลยค่ะ Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 1.9 ปี 2017 นะคะ เป็นตัว Space Cab ตัว Z นะคะ คันนี้เป็น แคปนะคะ มีแครี่บอยด้านหลังปี 10 ราคาที่ 459,000 บาทนะคะ จัดได้เต็มจัดได้เกินนะคะ สูงสุดถึง 72 งวดนะคะ อยู่ประมาณ 9,000 บวกลบไม่เกินนี้นะคะ 9,000 บวกลบไม่เกินนี้ หรือว่าถ้าอยากขยายเทอมอีกแบบอยากผ่อนลงมาหน่อยนะ แต่ว่าขอขยายเทอมได้ไหม 84 งวดนะคะ เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะคะ เช็คเครดิตนะคะ ฟรีเหมือนกันนะคะคันลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มจัดได้เกินฟรีดาวออกรถ0 บาท หรืออยากได้เงินเหลือกลับบ้านนะคะ เราให้สูงสุดถึง 20,000 บาทเลยทีเดียวนะ
ค่ะ
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
ใช่
บริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่
อืม
โปรโมชั่นจองรถเพียงแค่ 1,500 บาท 1,100 บาทส่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรีเอารถไปส่งให้ถึงที่นะคะลูกค้าอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลเอารถไปให้ดูนะคะ
ใช่
ทุกระดับประทับใจ
ใช่นะคะ
ไป
แล้วก่อนส่งมอบนะคะ Kitsadagoodcar เรามีบริการนะคะ
จ้ะ
เช็คให้หมดเลยรถคันนี้นะคะประวัติอาชญากรอาชญากรรมเราเคลียร์ให้หมดนะคะ
ค่ะ
ไปถึงลูกค้าไม่ต้องมาเคลียร์บิลอะไรแล้ว เราจัดการปิดให้หมดเพราะฉะนั้นท่านได้รถไปนะคะ
ใช่
พร้อมใช้งานจ่ายแค่งวดรถอย่างเดียว และไม่ต้องมี แนนนะคะสวย
บอกเลยได้รถไปใช้งานนะคะของเรา มีเลข หมดนะคะ
ก็คือซื้อวันนี้ได้เล่มเลย
รถ ก็เรียกว่าพร้อมแล้วกันนะบริษัทใหญ่นะคะไว้ใจได้เชื่อถือแน่นอนนะดูในส่วนของรถบ้างดีกว่า กระจังหน้าโฉมใหม่แล้วนะคะอันนี้เขาก็ให้มา ทั้งหมดแผงเลยละกันนะคะไฟใหญ่มากคันนี้ มองเห็นบอกเลยว่ารถปี 17 นะคะแต่ว่าไฟใสมากนะก็คือลูกค้าเขาดูแลมาอย่างดีจอดในร่มตลอดเนาะรถใช้งานปกติแหละคันนี้นะคะมาดู สีเดิมนะคะ คันนี้รถเรายังไม่ได้บิ้วเลยว่า นี้นะคะถ้าออกมานี่จำรถ
สีเทาบอกเลยว่าเก็บยาก คันนี้ดูไม่ยากเลยรถเราสีเดิมๆนะคะอาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะบอกเลยแต่ว่าถ้าตัวรถเนี่ยไม่มีสารไม่มีแบบว่าไม่มีแบบจุ่มไม่มีนะคะ
ค่ะ ใช่ ไม่มีแน่นอนนะมาดูในส่วนของล้อเป็น ยางอันนี้ งานเลยนะคือรถพร้อมใช้งานอยู่แหละคันนี้นะคะ
ใช่
เรียกว่าอะไรแม็กเนาะ
ใช่ล้อแม็ก
ล้อแม็กนะคะของ Isuzu เลยนะคะจากศูนย์นะคะไม่มีการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะมาในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะที่กระจกมองข้างอันนี้ก็ตัดมากับสีตัวรถมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสีดำตัดกับสีบอลเงินเนาะโลโก้ทุกอย่างนะคะอยู่ครบทุกจุดเลยนะ เป็นแคปแบบหนึ่ง เป็นแคปเปิดได้นะอันนี้ให้ดูก่อนเลยนะคะกว้างขวางมากๆนะคะภายในเป็นสีครีมเดี๋ยวไอดูด้านในเนาะอันนี้เปิดให้ดูก่อนคันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ Isuzu D-Max นะคะเครื่อง 1.9 ปี 2007 นะคะราคา 459,000 บาทนะคะมาจากตรงที่พี่ตากล้องซูมมาเนาะคอนโซลด้านหน้าประตูด้านหน้าเนาะ อันนี้ไม่แทบจะไม่มีรอยช้ำ บอกเลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะขนาดเป็นสีครีมเรายังเป็นสีครีมสีเบจนะเรายังไม่เห็นรอยดำเลยนะคะแต่ว่าการใช้งานก็มีบ้างแหละในส่วนของคนนั่งนะคะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนาะ แต่เรียกว่ารถก็เรียกว่าเรียบร้อย
ผ่อนงวดเท่าไหร่นะคะอายคันนี้ผ่อนประมาณเท่าไหร่
ดีเลยนะอะไรนะคะ ถ้าจัดเต็มฟรีดาวน์72 งวดอยู่ประมาณ 9,000 งบไม่เกินนี้นะคะได้
แล้วอีซูซุ
Isuzu ไปเลยนะคะทำไมช่วงนี้นะคะ Isuzu เราเข้ามาแล้วออกเร็วตลอดเลยเนื่องจากเป็นรถแบรนด์ตลาดด้วยนะแล้วก็ เรียกว่าสมรรถนะเนาะมันค่อนข้างดีนะคะ
สมรรถนะ
ถึกนะคะแล้วที่สำคัญในการ เลยต้องห่วงเลยนะคะแบบ รถหรืออะไร หมุนยากอะไรเนี่ยอย่างนี้เนาะที่สำคัญ ถูกด้วยนะคะ บอกเลยที่สำคัญ
ทิ้งได้
แล้วแต่เลยตามใจเลยนะคะ
ใช่
อันนี้อ่ะมาดูในส่วนคอนโซลด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นสีดำตัดกับสี สีดำตัดกับสีเบจด้านล่างนะคะ มีช่องใส่ของ2จุด นะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะอุ้ยใช้งานได้ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติฟังก์ชันเดิมจากศูนย์จากโรงงานนะคะ ตัวไอคอนทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติถุงเกียร์เรายังไม่เลยด้วยซ้ำเนาะแต่อันนี้ไอก็ว่ายังไม่ได้เก็บงานเนาะอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้าง นะคะมีช่องใส่แก้วน้ำช่องใส่ของ อันนี้ก็ปกตินะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบมีปุ่มกดด้านนี้และเป็น เนาะ มัลติฟังก์ชัน แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ ครบซะหมดนะคะเนาะ ไปอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะในส่วนของ <laughs> ด้านบนเนาะ ถุงนะคะ ทุกอย่าง ยังเจ้าของเดิมยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ แต่ก่อนออกเนาะไอ้ก็จะมีการเก็บงานให้นะคะ เช็คช่วงล่างนะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะคะ เครื่องเกียร์นะคะ ไฟแอร์รอบคัน อันนี้เราก็ดูแลให้นะแล้วก็ดูในส่วนของฟอกเบาะซักพรมอะไรอย่างนี้เราก็ดูแลให้ด้วยนะคะทำความสะอาดคลีนทั้งภายนอกภายในนะคะ ได้รถไปก็สบายใจเลยนะคะดูอีกคันหนึ่งดีกว่ากุ้ง
ตัวนี้ก็เป็นตัว Space S เหมือนกันนะคะเหมือนกันทุกอย่างเลยแค่ไม่มี
จ้ะ
Carry Boy นะคะ
ค่ะ
โฉมหน้า Minor Change แล้วเหมือนกันนะคะ ปี 2018 ในราคา 139,000 บาทจำทะเบียนไว้นะคะ ทะเบียน 9207 นะคะ
ค่ะ
ในราคาแค่ 439,000 บาทเท่านั้น คันนี้ไมล์น้อยมากนะคะ 30,000 โลเท่านั้นนะคะ 30,000 โลแบบว่า 30,000 โลแท้ๆโทรเช็คศูนย์ เอาเลขตัวถังโทรเช็ค คันนี้เดิมไม่เดิมยังไงนะคะ ดูจากภายนอกนะคะ สีเทาเดิมนะคะแม็กนะคะเดิมนะคะ
ค่ะ แม็กเดิม
เช็คคันหน้าเช็คไม่ยาก เปิดฝากระโปรงเช็คคันหน้าเลยนะคะ ว่ารถเคยมีชนหนักมีความจมน้ำหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ในส่วนด้านหน้าด้านข้างติดฟิล์มมาทุกอย่างครบหมดนะคะ
มีกันสาดให้
มองด้านในเนี่ยจะมองเห็นแต่มองจากด้านนอกจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ร้อย ค่ะ
ไฟเลี้ยวที่จะอยู่ในส่วนด้านข้างอยู่อ่ะเดี๋ยวเราเดินตรงมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ มีกันสาดมาให้ขอบยางนะคะ ยังแน่นอยู่เลยนะรถปี 18 นะคะ เรียกว่าใช้งานมาน้อยเลยนะคะ ตรงที่จับนะคะเป็นสีดำ มาดูในส่วนของด้านหลัง
แม็ก liner แม็กเดิมจากศูนย์ทุกอย่างเดิมหมดนะคะ
ใช่ บางคนอาจจะยังไม่ชอบแคลรี่บอยเนาะอาจจะชอบแบบโล่งๆแบบนี้ก็ให้เลือก
เปิดกระบะให้ดูดิ นะ นี่เราเช็คได้เลยว่าเคยชน ผ่านน็อตมาหรือเปล่า เช็คไม่ยากนะคะ ดูสี คือเดิมหมด
คันนี้
หมดจดนะ ผ่อนถูกมากนะคะ ผ่อนสูงสุด 72 งวดนะคะ ประมาณ 8,000 นิด นะคะ เงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือน 16,000 บาทขึ้นออกคนเดียวจบนะ
รายได้นะเป็น2 นะคะสามารถซื้อ เลยนะคะการงานอาชีพชัดเจน ผ่านโปรแล้ว
คันนี้
นะคะไม่ต้องมีคนค้ำประกัน
ดีเซลนะคะสามารถ
ค่ะ
ดีเซล นะ ครู ประหยัดน้ำมันนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านข้างกันบ้าง ข้างในเนี่ยเป็นยัง
อันนะคะนะ ดีสองคันเลย
เดี๋ยวให้ดูภาพนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ให้ดูกันแบบเรียวๆเลย
เครื่อง 1.9 ดีเซลเกียร์ธรรมดานะคะ ไมล์อยู่ประมาณ 30,000 กิโลผ่อนสบายๆอยู่ที่ 8,000 บาทนะคะราคารถอยู่ที่ 439,000 บาทนะคะรถปี 18
นี่เข้ามานะคะ ก็จะมีคอนโซลหน้าทุกอย่าง ปกติเหมือนเดิมหมดนะคะ
ค่ะ
นี่แล้วก็ นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ วิทยุนะคะ เดิมจากศูนย์คอนโซลเดิมทุกอย่าง ซีลอยู่ไมล์ 30,297 กิโล 32,297 กิโลแอร์เย็นเจี๊ยบนะคะ เบาะผ้าเดิมทุกอย่างนะคะ ข้างหลัง cab นั่งได้นะคะ เป็น cab หนังนะ ทุกอย่างคือเดิมหมดที่สุดในโลก ไม่น้อย รถแอร์เย็นเจี๊ยบลำโพงวิทยุเดิมนะคะ หรือว่าใครอยากจะได้ option มากกว่านี้ก็ไปเปลี่ยนเอาก็ได้นะ เป็นจอสัมผัสก็ได้ เกียร์เป็นเกียร์ 6 speed manual นะคะ แอร์ปรับเป็นฟังก์ชันแบบนี้ อัตโนมือนะคะ มือนะคะ ทุกอย่างคือเดิมหมด รถสภาพไม่ได้ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ กับรถมือ2 Isuzu D-Max ปี 2018 ในราคาแค่ 439,000 บาทนะคะผ่อนประมาณ 8,000 ต้นเท่านั้น รายได้ 16,000 บาท คนเดียวจบนะคะ รายได้ 16,000 บาท ออกคนเดียวจบ กู้คนเดียวจบนะคะ หรือถ้ามีรายได้แค่10,000เดียวกู้ร่วมกันก็ได้ น้องนะคะ รับดอกเบี้ยพิเศษด้วย 1.99 นะคะสำหรับใครที่พร้อมออกรถวันนี้เดือนนี้นะคะ รับโปรโมชั่นดอกพิเศษ 1.99 ฟรี 180 รับเงิน
บอกเลยนะคะรับเงินกลับบ้านสุดถึง อีกนะคะสูงสุด180 วันนะคะสูงสุดถึง110 วันผ่อนสบายๆหาเงิน มาผ่อนนะคะ เงินก่อนแล้วค่อยมาผ่อนนะคะ การลืม
ลืมไปเลยเราออก
นะ
บอก เราต้อง
ทักทาย พี่ปุ้ย โปรโมชั่นอะไรบ้าง ให้แล้ว แจ้งไปเลยเมื่อสัก ครู่น้อยเพียงแค่ 1,100 บาท โปรโมชั่นนี้ยังมีอยู่นะคะจนถึงสิ้นเดือนนั้นนะแล้วก็โปรในส่วนของรับเงินคืนสูงสุดถึง นะคะแล้วก็โปรโมชั่นขับสูงสุดถึง180 วันนะคะ อยากออกรถนะคะก็ให้เลือกที่Kitsadagoodcar ละกันเนาะ
เดี๋ยวเรามาฟังเงื่อนไขของคนออกติดแบ็คลิสต์กันบ้าง
พูดเลย
ขออนุญาตเล่าเลยกฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ยคนส่งเคสติดแบ็คลิสต์เป็น10
ค่ะ
เคสต่อวันนะคะเยอะมากนะคะเพราะว่าเราสามารถจัดได้จริง
โอ้ ใช่ค่ะ
เงื่อนไขการติดแบ็คลิสต์ไม่ได้ยากเลยลูกค้ารถมาติดบ้านมาอะไรมาก็ตามแต่ถ้าลูกค้าไม่มีฟ้องร้อง
ค่ะ
ไม่มีโดนฟ้องร้องนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ปกตินะคะขอคนค้ำหนึ่งคนเท่านั้นพอ
ใช่ ขอคนค้ำหนึ่งคนนะคะที่เป็น ขอคนค้ำหนึ่งคนมีการงานอาชีพชัดเจนเนาะมาค้ำประกัน่เรานะคะหรือว่า
ใช
เราก็จะขอในส่วนของงบดาวด้วยขั้นต่ำอยู่ที่
ค่ะ
10-20% ของราคาตัวรถ่เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าเราต้องทำตามเงื่อนไขแบงค์เนาะถึงจะสามารถออกเป็นชื่อตัวเองได้นะคะหรือว่าอยากโทรมาสอบถามก่อนติดต่อกันเข้ามาได้ที่เบอร์
ใช ได้เลย
0832222203 ค่ะแต่
ขอสายน้องกุ้งแล้วก็น้องอาย
ได้เลยนะคะ
นะคะ
<laughs> สอบถามข้อมูลได้เลย
และที่สำคัญก็คือเอาเป็นว่าอาชีพอะไรออกได้บ้างออกได้ทุกอาชีพขอแค่มีเอกสารตรวจสอบรายได้ได้
ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์สามารถไปตรวจสอบหน้างานได้ตรวจสอบการมีตัวตนอยู่จริงของคนคนนั้นได้นะคะหรือว่าตรวจสอบอาชีพว่าทำงานจริงได้เท่านี้ท่านก็ออกรถได้แล้วนะคะ
ใช่ ทำงานอาชีพชัดเจนนิดนึงเนาะ แต่ว่าออกก็คือที่ไหนก็ออกได้มันก็คือเรื่องจริงแหละแต่ว่าขอเอกสาร
ใช่ ใช่มีเคสเล่าเลยนะคะลูกค้า
ค่ะ
อยากจะออกรถผมมาทำอาชีพรับจ้างอิสระ ลูกค้าขาลูกค้ามีเอกสารตรวจสอบไหมคะผมไม่มีอะไรเลยมีแต่ไม่ได้นะคะเตรียมให้หน่อยบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะหรือว่าหน้างานไม่มีเอกสารอ้างอิงอะไรเลยขอแค่มีหน้างานให้เราไปตรวจสอบได้
ค่ะ หน้างาน ใช่ว่าลูกค้าทำจริงใช่
แค่นี้ออกรถได้แล้ว
เอกสารอาจจะไม่ต้องมี หน้างานขอให้มีจริงทำจริงสอบถามคนที่ทำจริงแค่นี้ออกเลยนะคะ
จบนะคะรับเงินสดก็ออกได้นะคะเพราะฉะนั้นสนใจปรึกษานะคะสามารถทิ้งข้อความไว้ได้เลยหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์
จบไปเลย ได้เลย
083 222 223 นะคะน้องกุ้งแล้วก็น้องอายนะคะวันนี้ก็ต้องขออนุญาตจากลากันไปก่อนแล้วพบกันอีกทีช่วงเย็นนะคะ
ค่ะ แต่ว่าก่อนไปก็ขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะ
ใช่ฝาก
YouTube นะคะ TikTok ของเราทำกันตลอดเลยนะคะไลฟ์สด นะคะฝากไว้ด้วยนะคะว่าเป็นเซลล์ท่านไหนมาไลฟ์สดนะคะก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะสักนิดนึงเป็นใจให้เรานะคะ
ใช่
ก็การติดต่อไว้ด้วยค่ะ search เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็เจอหมดเลยนะก็ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย